ได้ยัง โอ้ได้แล้ว เฮ้ยโคตรตลก
เออ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมปลาแข่งกับเพื่อนครับ
เริ่มจากผมก่อนเลยนะครับ อ่าตัวไหน อ้าว อ้าว
อ้าวเป็นไรครับ
เอาค้าง อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เอ้า เฮ้ย เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลย
ตัวไหนดี
เกม คลิปหน้า คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้เล่นตัวอะไร
เริ่มแล้วครับ เออ
เดี๋ยวเพื่อนผมเริ่มก่อนเลยครับจังหวะนี้
เอออ่าผมจะเริ่มก่อน
แข่งกันเลยครับ
ผมจะเริ่มก่อนครับ
แข่งตัวสุดท้ายครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูด พูดท้าใครจะได้เยอะกว่ากัน อร่อย พูดแหลกมาก โคตรแหลกเลย
เข้าถึงเลย
โอ้ทำไมมันแหลกกันนี่ เพื่อ เออมันก็ไม่มีอะไรพูด
โห ดูครับเลือดโคตรเยอะ
เออแต่ตัวนี้เลือดลดไวนะครับ อีกอะไร
ฮะ
นี่ไงเจอคนด้วยข้ามข้ามมัน นี่ได้แล้วหนึ่งคิว นี่คือคิวของมันนะครับ นี่ เราเคลื่อนที่มันก็จะมีสายฟ้าแฟบลงมา โคตรเท่
เนี่ย
โคตรเท่อู้ ผมชอบมาก อู้ ทางนี้มันไปโคตรยากเลย ไปต่อกันเลยครับ อ้าวแล้วการแข่งวันนี้ ใครได้แต้มเยอะกว่าชนะ นะครับ ใครได้แต้มเยอะกว่าชนะ
และ และคอมเมนต์มาได้นะ ใครเล่นสนุกกว่ากัน
คอมเมนต์มาได้นะครับใครได้เยอะกว่ากัน
และคลิปหน้าอยากคอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้พวกผมเล่นตัวอะไรแข่งกัน
แล้ว ครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัวสุดท้ายก่อน
เนี่ยเรือดำน้ำครับ โอ้โหโดนลุม
โอ้โห โอ้โหจะตายแล้วอืมรัวเรือดำน้ำรุม แต่ไม่เข้าหรอกครับไม่เข้าหนังหนังหนังเหนียว นี่ไงอ่า โอ้ เออผมลืมบอกไปเมื่อคืนนี้มีการอัปเดตด้วย ที่
เนี่ยผมเอาปืนเลเซอร์ติดหลังด้วยครับ
เออ
ติดบนหัวอ่ะ
อ่า โคตรเท่ แต่มันไม่ช่วยอะไรอะไร อู้ ผมชอบตอนนี้ฟาเมนฟาเมโกลัส เขาเรียกว่าโกลัส
นี่ครับขึ้นบกได้ด้วยครับ
เออ ตัวสุดท้ายทำได้ทุกอย่าง ไปกันต่อเลย โอ้โห อะไรวะ อู้ผมจะได้ผมเพิ่งได้สองล้านเอง
กินระเบิดใหญ่สุดได้ด้วยนะครับ
เอ้ยมันไม่ได้กินมันพัง
มันกิน
มันพัง
เออพัง นอกจากมันกิน
เออ
ตัวนี้ ตาย
คือเลเซอร์โคตรเท่ ไปไม่ได้ยากตรงนี้
จังหวะนี้ครับ
เอ้า
โดนแล้วครับ
อ้าวได้เฉยชนะ
เรียบร้อยครับ ใครเล่น
มันจะได้เขาจะได้แต้มตรงที่มันมีดาวเยอะกว่าใครได้กว่า
ใครเล่นเก่งเหมือนกันคอมเมนต์มาได้นะ
ใครได้เยอะกว่าชนะ อย่าลืม
คอมเมนต์มาด้วยใครเล่นเก่งกัน จะมาชอบใคร คนแรกก็คือ คอมเมนต์มาหนึ่ง คนที่สอง
คนแรกกดหนึ่ง
คนสองกดสองนะครับ
คนสอง คนแรกกดหนึ่งคนสองกดสองนะครับ
ใคร
ไอ้ใคร
ใครกดสองเยอะผมก็ชนะถ้าใครกดหนึ่งเยอะคนที่เล่นเก่งชนะ
ครับ อ่า
โอเรียนทำไมเหี้ย
ย่าตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เอง มันลดจาก เก้าร้อยเพชรเหลือแค่ ร้อยยี่สิบห้าเพชรเอ้าอะไรวะ ผมโคตรดี โอ้ ไม่มีอะไรจะพูด นี่ โอ้
อุ้ยค่ะ โอ้พังเรือโจรสลัด นี่ครับเขาพังได้หมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยพังเลย ระเบิดเนี่ยไปกินครับ เนี่ยกินได้หมดครับทำได้ทุกอย่างอ่ะตัวนี้ครับ ยกเว้นยกเว้นบินครับ
แต่มันก็ โอ พี อยู่ดี เรือเรือดำน้ำเรือมานี่มานี่อ่าอืม มานี่ ไปไหน ใครว่าเมื่อกี้
โหเรือดำน้ำโคตรเท่ โหสองตัวเลย
อืม แถวนี้มันแปลกๆนะเราเนี่ย อู้อู้จะตายจะตายจะตายอู้เยอะ เยอะอะไร
มีตัวหนึ่ง
อืม มันหายตัวได้
มันอยู่ข้างล่าง
ไหน
หายไปไหนก็ไม่รู้ อยู่แถวๆอู้เข้าประตูเลย
หายตัวแล้ว เข้าประตู เดี๋ยวผมกินเฮียนี่ก่อน
โอ้โห เนี่ย
นี่มันโหมาแล้ว
โลกอะไรเนี่ย เนี่ยครับโลกนี้โคตรเถื่อนเลยนะครับ
เนี่ยครับ ฟาร์มเงินเยอะมาก ตัวเนี่ย แป๊บเดียว
ได้รอบละหมื่นสองหมื่นครับ
เนี่ยครับ นี่ครับกินได้ทุกอย่างนะครับ
เสียว่าหนึ่งร้อยล้านสาม
หนึ่งร้อยล้าน โมเมน ไม่ใช่ สิบสามล้าน
อือฮึ ยังไม่หนึ่งร้อยล้านเลย
สถิสถิติสูงสุดของผมเกือบ สองร้อยล้านครับ แต่อันนี้
เกือบสองล้าน
หืมเกือบสองร้อยล้าน
เนี่ยหนึ่ง
สถิติ
เออ
อืม
สองร้อยล้าน
สถิติสูงสุดเกือบสองร้อยล้าน
บ้าตอนนี้ยังอยู่สิบสามล้านอยู่ ยังไม่ถึงร้อยเลย สถิติผม สิบล้าน สาม แสนถ้าเก้าถ้าเลขเก้าตัวก็คือหลักร้อยล้าน
แต่อันนี้มันเออ
โหเพื่อนผมจะตายแล้วครับจังหวะนี้ คนที่หนึ่งจะตายแล้ว ห้ามดูวิดีโอนะ
เราเรียกบอกไปว่าห้ามดูโฆษณา
เออ
ให้ดูโฆษณาปรับแพ้ครับ เดี๋ยวคนที่ปรับแพ้เราไม่มีสิทธิ์ โอ้ยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ทนลาวาไม่ได้ครับ ผมก็เลยจะไม่นำตัวนี้นะครับ เลเซอร์ไม่ช่วยอะไรเลยครับสตันอย่างเดียวพอ เนี่ยเลยสีเหลือง อ่า อ่า จังหวะนี้เพื่อนผมไม่มีอะไรจะพูดครับ ผมก็เหมือนกันนี่แหละ โอ้โหพูดเสียงดังไปหน่อย เบาไปหน่อยครับ โอ้ โอ้เรามาโผล่ที่หนึ่งแล้ว เยี่ยมยอด เยี่ยมฟ้านะคะเชียว
โอ้
อู้
ใครดูตอน ตอนนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe
กด subscribe กดติดตาม
ไซ ครับ
ว้าว เราเริ่ม
โอ้โห
อ่ะโอ้ ออกมาแล้วครับ กลับมาโลกปกติครับ โอ้เพชรผมไม่ใช่ยี่สิบสามเองครับ
โอ้โห
มันเพิ่งหมดไปครับอู้ อ่า อู้ พุ่งควบควบเลยครับ
พังก้อนหิน
มามาไม่คิดไม่พังครับ น้องฮัลโหล เซ ช่วยหน่อย เออนี่ไงเจอเจอคน
เนี่ย
ครับบอลนี้ครับ เออ ตอนนี้ผมได้ น้อยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ลืมไปเราดูโฆษณาไม่ได้เพราะว่าเราติดลิขสิทธิ์ ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ เราต้องตัดออก เพื่อ นี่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 เจอคนคนหนึ่งมันมานี่ได้ไงวะ เออครับว่า คลิปนี้จะแบ่งออกเป็น อี พี นะครับ ไม่มี อี พี อี พี อันนี้ อี พี ที่หนึ่งตัวสุดท้าย
อี พี ที่หนึ่งเล่นสองคน
ครับ อี พี ที่สองอาจจะเล่นคนเดียวครับเพราะว่าเพื่อนผมว่าไม่อยู่ อยาก
เพื่อมาตาเราเลย มา
ตานายแล้วเพื่อน
ผมคนที่สองนะครับ
เอาเลย เอาตาเพื่อน ตอนนั้นผมได้
ผมคนที่สองแล้ว
ผมได้สามสิบเก้าล้านครับ
โอ้โหเวลห้าแล้ว
สามสิบเก้าล้านหกแสนสามหมื่น
เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืมเท่าไหร่ไม่รู้สามสิบเก้าล้านแค่นี้ช่วยดูให้หน่อยนะครับ
ช่วยดูให้หน่อยนะครับ
สามสิบเก้าล้านแค่นี้